สวัสดีครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย ทุกวันเสาร์นะครับท่านผู้ชมเราก็จะพบกันที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านวังบานตำบลวังบานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ อ่ะวันนี้ควายเยอะเลย อ่าขอแจ้ง เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาชมนะครับ เบอร์โทรนายฮ้อยนะครับลองเดี่ยวลงไว้ที่ใต้คลิปทุกคนนะครับมีครบทุกคนเวลาจะซื้อขายควายนะครับสามารถโทรสอบถามได้เลยที่ใต้คลิปนะครับ ถ้า ท่านดูไม่เป็นนะก็แล้วก็ให้ลูกให้หลานนะครับดูให้นะครับมา คนสมัยใหม่ดูเป็นหมดแต่ถ้าดูไม่เป็นจริงๆก็โทรมาสอบถามลองเดี่ยวจะบอกวิธีการดูนะครับว่าดูเบอร์โทรของนายฮ้อยดูยังไงนะครับเอ้าเปิดหัวตัวแรก ด้วยควายสายพัฒนา ทางนี้ดีกว่ามันย้อนแสง ด้วยควายสายพัฒนานะครับ เป็นควายของพิธาต บ้านสงเปือยนะครับ เป็นลูกชายเบิ้มพันล้านอายุสามปีนะครับ ฟันหลุดแล้วนะอายุสามปี ความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบสามบวกลบ หนึ่งร้อยห้าสิบสามบวกลบนะครับอ่ะ นี่ครับใหญ่โตมโหฬารลูกชายของเบิ้มพันล้าน มีใบมีหลอดครบนะท่านผู้ชมใหญ่มาก หนึ่งร้อยห้าสิบสามอ่ะดูแข้งขาดูขาก่อน นี่ ขาใหญ่ไม่เป็นไรครับให้เขาเดินหน่อยก็ได้อืม เดี๋ยวลองเดี๋ยวจะเอาไปฝึกให้ นี่ครับ ลูกชายเบิ้มนะท่านผู้ชมสูงยาว ใช้ได้เลย นะ นี่ นะ ไข่สวยมากตัวนี้นะเป็นไข่แบบว่าถ้าเป็นควายก็แบบว่าควายส่งลูกแหละ อ่าถ่ายไม่ได้นะจะให้ผ่านๆเฉยๆหางดี ไข่ดีแข้งขาดี ครับ หน้าตาใช้ได้เขาก็กำลังมากำลังเปิด นี่ครับท่านผู้ชม สายใหญ่เลย นะ นี่ เอาฟังราคาเปิดเปิดไว้ หนึ่งแสนกับเก้าหมื่นครับ แสนเก้าท่านผู้ชม หนึ่งแสนเก้าหมื่นนี่ อย่างดีเลยครับ รองเดี่ยวการันตีได้นะครับ เบิ้มพันล้านร้อยเปอร์เซ็นต์ของแท้ ไม่ต้องดูใบนะ แต่ว่ามีนะครับมี อ่ะ มีใบมีหลอดครบ หน้าตาเบิ้มพันล้านเนี่ย ของจริงเลย เอาหนึ่งแสน กับเก้าหมื่นครับแสนเก้าท่านผู้ชม เป็นราคาเปิด สามารถโทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับพี่ธาตุได้นะครับ แสนเก้าครับผม อ่ะโอเคครับ เป็นตัวแรกเปิดหัว ด้วยสายพัฒนาหล่อๆลูกชายเบิ้มพันล้านครับ เดี๋ยวไปดูชุดต่อไปครับชุดที่สอง เอาครับชุดที่สองเป็นควายของตาเดือน สวยเลยนะครับ เป็นควายตัวเมีย เป็นควายตัวเมียทั้งสองตัว อ่ะ อันนี้อาจจะเล็กกว่านิดนึงนะแต่ยาว นะครับ เล็กกว่าแต่ยาว ส่วนตัวนี้หนา นะครับหนาอายุมากกว่า สองตัวนะครับท่านผู้ชม ความสูงก็ประมาณร้อยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองบวกลบ นะครับ ตัวนี้อาจจะประมาณร้อยยี่สิบสองบวกลบครับ ตัวนี้ก็ร้อยยี่สิบเอ็ดบวกลบ นะ เกินร้อยยี่สิบไปแล้ว นี่นะครับ ควายตัวเมียครับ ตอนนี้อายุประมาณแปดเก้าเดือนประมาณเก้าเดือน นะครับ เก้าเดือนจะเข้าสิบเดือนนะตัวนี้ ส่วนตัวนี้ปีกว่าครับ ตัวนี้ปีกว่า อ่ะฟังราคาเปิดเปิดเท่ากัน ตัวนี้ก็หมื่นห้า ถ้าชอบตัวนี้ก็เอาตัวนี้ได้หมื่นห้า ครับ อายุประมาณเก้าเดือนจะเข้าสิบเดือนสูงประมาณร้อยยี่สิบเอ็ดเป็นควายตัวเมีย หนึ่งหมื่นห้าพันบาท ส่วนตัวที่ร้องอยู่นี่ ก็ปีกว่าอายุนะครับสูงร้อยยี่สิบสองบวกลบเปิดไว้หมื่นห้าเท่ากันครับ ยกคู่ก็ลดได้นะ อาจจะไม่ถึงสามหมื่นนะครับก็ลดได้เป็นราคาเปิดสามารถต่อรองกับตาเดือนได้ครับผม หนึ่งตัวละหนึ่งหมื่นห้าพันครับชมครับ ชุดนี้เป็นควายของคุณตาสม ตาสมจะลงเบอร์โทรไว้คนสุดท้ายท้ายสุดนะครับเพราะว่ายังไม่มีข้อมูลเป็นควายตัวผู้นะครับอายุประมาณเก้าเดือน ความสูงร้อยยี่สิบบวกลบนะครับเปิดไว้ในราคาหนึ่งหมื่นกับสามพันห้าร้อย สิบสามห้าร้อยหรือหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยครับตัวนี้นะตัวผู้เอา ตัวแรกตัวที่สองตัวนี้ ควายท้อง นะครับควายท้อง ถ้ามีลูกก็จะเป็นลูกตัวที่สองในท้องน่าจะมีมาแล้วหนึ่งตัว นะครับ ท้องรับประกันท้องนะครับ ความสูงร้อยยี่สิบแปดบวกลบ นะครับท้องประมาณ ห้าถึงหก เดือน ท่านผู้ชมก็เอาไปตรวจได้เลยนะครับประกันท้องนะ ท้องแน่นอนไม่ท้องเอามาคืนนะครับคุณตาสมบอกว่าท้องแน่นอน ประกันท้องด้วย เปิดไว้ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันกับห้าร้อยครับตัวนี้ หมื่นเจ็ดห้าร้อยควายท้องแม่สาวสูงร้อยยี่สิบแปดบวกลบ นะครับร้อยยี่สิบแปดบวกลบถ้ามีลูกก็เป็นลูกตัวที่สองในท้องครับเอา โอเคมาดูอีกตัวหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละท่านผู้ชม ตัวนี้ เนื้อหนังดีนะ นะครับเป็นควายสาว ลูกแรกในท้องท้องก็ประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับตัวนี้ ประกันท้องเหมือนกัน ความสูงอยู่ที่ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบ ท้องประมาณ สี่ถึงห้า เดือนประกันท้อง เปิดไว้ในราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย ครับเป็นราคาเปิด สามารถโทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองได้กับคุณตาสมนะครับ ท่านผู้ชมคลิกดูเบอร์โทรคนสุดท้ายเลยตาสมจะลงให้ท้ายสุดนะเพิ่งมีข้อมูล ตาสมเพิ่งมาเที่ยวตลาด เอาโอเคครับเดี๋ยวไปดูชุดอื่นๆครับผม เอาครับชุดนี้เป็นควายของพ่อหวานกับแม่นา พ่อหวานแม่นาเปลี่ยนสไตล์วันนี้เอาสไตล์เนื้อๆมา ครับมาดูตัวแรกกันเลย ตัวเล็กๆเนี่ยอายุ เจ็ดแปด เดือนนะความสูงเมตรกว่าๆนะไม่ถึงอ่า ร้อยยี่สิบนะท่านผู้ชมเมตรกว่าๆเปิดไว้ในราคา แปดพัน กับห้าร้อยบาทอ่ะ ตอนนี้ แปดพันห้าร้อย ควายของพ่อหวานแม่นานะครับวันนี้เอาสายเนื้อมาเอาโอเคนะตัวเล็กๆข้อมูลก็ประมาณนี้ นะ เอาตัวที่สอง อ่าตัวที่สองนี่ขยับขึ้นมา ควายปีกว่าทั้งสองตัวนะครับ ควายปีกว่าทั้งสองตัวเอ้าขออภัยท่านผู้ชมตัวเมื่อกี้ตัวเมียนะครับตัวที่ผ่านมาเมื่อกี้ตัวเมียลืมบอกเพศ อ่ะ ส่วนตัวนี้เป็นควายตัวผู้ นะ ตัวนี้เป็นควายตัวผู้เอาดูก่อนดูท้ายให้ก่อนจริงไหมอ่าจริงครับตัวผู้ ทั้งสองตัวอ้าว เดี๋ยวบอกเพศผิด เป็นควายตัวผู้อายุปีกว่า สูงก็ประมาณร้อยสิบเจ็ดสิบแปด นะใกล้จะถึงร้อยยี่สิบส่วนอีกตัวข้างหลังนั้นร้อยยี่สิบได้แล้ว ตัวข้างหลังนั้นสูงกว่านิดนึงนะครับ อันนี้ก็ตีไปประมาณร้อยสิบแปด บวกลบ อายุปีกว่าเปิดไว้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยควายตัวผู้นะ ราคาเดียวกันทั้งสองตัวครับ ตัวนี้ก็สูงกว่า ตัวนี้ก็ร้อยยี่สิบได้แล้วครับนี่ ตัวนี้นะ นี่ครับ นะ ราคาเนื้อเนื้อหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ส่งฟรีห้าสิบโล นะครับ เอาโอเคครับท่านผู้ชม เป็นควายของพ่อหวานกับแม่นานะครับเอาเดี๋ยวไปดูอีก ตัวหนึ่งอยู่ใกล้กันนี่แหละตัวนี้เป็นควายตัวเมียผิวพรรณดี นะครับ นี่ครับ ยาว นะ ความสูงก็ ถึงร้อยสามสิบไหมยังไม่ถึงนะ ประมาณร้อยยี่สิบ ยี่สิบแปดอ่านั่นแหละประมาณนี้นะครับ ร้อยยี่สิบแปดบวกลบนะครับนี่ครับสวยอยู่ นะ สวยอยู่เป็นควายสาวท่านผู้ชมยังไม่มีลูกหรอก นะถ้าเอาไปก็ท่านผู้ชมก็ไปทับได้เลย ควายก็สิบแปดเดือนก็ทับได้นะถ้าอยากถ้าอยากทับเร็ว ถ้าให้ดีก็อ่าสองปีครึ่งถึงสามปีนะฟันหลุดแหละ ถ้าฟาร์มใหญ่ๆก็ฟันหลุดค่อยทับ ถ้าบ้านๆของเราสองปีครึ่งก็ทับได้แล้วเอาลูกนะไม่ได้เน้นอย่างอื่นเอาฟังราคาเปิด สองหมื่นห้าพัน ครับตัวนี้ สองหมื่นห้าพัน ส่งฟรีห้าสิบโล นะครับ เป็นควายของพ่อหวานกับแม่นา อายุก็ประมาณสองปีกว่าๆครับเอาโอเคครับครบถ้วน เอาครับชุดนี้เป็นควายของพี่เปรม พี่เปรมรูปหล่อเสียเปรม ไปไหนแล้วไม่รู้เจ้าของอ่ะ ไปเที่ยวตลาดแล้วไปหากินน้ำเย็นๆแล้วมั้งครับ <laughs> เอาโอเค เป็นควายของพี่เปรมนะครับพี่เปรมมีข้อมูลแล้ว เป็นควายตัวผู้สูงประมาณร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบนะสามเอ็ดสามสองนี่แหละโดยประมาณ อายุควายก็ประมาณสองสามจะเข้าสามปีแล้วเราดูเขาให้ เจ้าของไม่อยู่แล้วแต่รู้ราคาอยู่เอ้า ตีไว้ประมาณสองปีกว่าสองปีครึ่ง นะครับ ไม่ถึงสาม เปิดไว้ในราคาสองหมื่นสี่พันกับห้าร้อย สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับเป็นควายตัวผู้สูงประมาณร้อยสามสิบเอ็ด สามสิบสองนี่แหละนะโดยประมาณท่านผู้ชม นี่เป็นสายเนื้อเนื้อนะครับสายเนื้อ อ่ะชัดอยู่ ลองเดี๋ยวก็จะพยายามถ่ายควายให้ชัดเพราะว่าเน้นให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมนะ ส่วนตลาดนัดก็ไม่ค่อยได้ดูกันหรอก ขายกันอยู่ในตลาดนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่านผู้ชม เอฟ ซี ต่างประเทศในประเทศนะ หลายประเทศเลย นะครับ ก็มีเป็น เอฟ ซี ของตาโขนเร็คคอร์ดก็ขอขอบคุณมากๆนะครับเอ้า สองหมื่นสี่พันกับห้าร้อยควายตัวผู้เป็นควายของพี่เปรมครับผม ชุดนี้เป็นควายของน้องพานะครับ น้องพาเอามาอยู่หนึ่งโคมกับหนึ่งตัว มาดูตัวแรกก่อนตัวแรกเป็นควายตัวเมีย อายุปีกว่าๆ ความสูงก็ประมาณร้อยยี่สิบสองบวกลบนะอายุปีกว่าเป็นควายสาวหางดีมากตัวนี้นะ หางดีมาก นี่ สวยเลยนะน่าเลี้ยงอยู่นะไปเลี้ยงดีๆอ้วนนี่ก็ผสมได้แล้วก็มีกำไรนะตัวนี้อ้าวเปิดไว้ในราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับควายตัวเมีย อายุปีกว่าประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบวกลบความสูงเปิดไว้ หนึ่งหมื่นกับแปดพัน ครับเป็นควายของน้องพา นะครับ อ่ะโอเคนะตัวแรก ท่านผู้ชมน่าจะเห็นชัดอยู่ มาดูด้านนี้หน่อย ดูหน้าตาหน่อย ครับ น้องเดี่ยวก็จะพยายามถ่ายหน้าถ่ายข้างถ่ายหลังนะครับ พยายามให้ครบ แต่ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะถ่ายไข่ไม่ได้นะ YouTube บล็อกท่านผู้ชม นะ ตัวผู้ตัวเมียนะครับก็เห็นเห็นพอประมาณเอ้าโอเคครับตัวนี้พอได้อยู่ เห็นชัดเจนเป็นควายตัวเมียนะครับ หางดีเนี่ยเนี่ยหางดีหางสวยมากเลยนะตัวนี้นะ หนึ่งหมื่นแปดพันครับ เอาอีกชุดหนึ่ง แม่ลูกลูกผู้ ลูกก็อายุประมาณได้ประมาณสิบวันนี่แหละสิบกว่าวันท่านผู้ชม ยังไม่ถึงเดือนนะครับสิบกว่าวัน ส่วนแม่นี่แม่เขาก็ตัวนี้นะครับ แม่ก็เขาก็เพิ่งมีลูก ตัวแรกนะ ตัวที่สองในท้องแหละต่อไป แต่ว่ายังไม่ได้ท้องลูกยังได้น้อยอยู่อายุน้อยอยู่ อายุได้สิบกว่าวันเอง เปิดไว้สามหมื่นกับสามพัน ครับเปิดไว้ในราคาสามหมื่นกับสามพันครับ สูงประมาณร้อย สามสิบบวกลบนะครับ โดยประมาณนะ โดยประมาณ อาจจะไม่ถึงอยู่นิดนึงนะอาจจะได้ร้อยยี่สิบเก้าแต่ว่าโดยประมาณก็น่าจะใกล้เคียงนะครับ เปิดไว้สามหมื่นสามพันแม่ลูกนะ นู่นลูกไปเที่ยวแล้วท่านผู้ชมนู่น นู่นลูกเขา ลูกพร้อมกับแม่นะครับพร้อมกับแม่แม่ตัวนี้ นี่นี่นี่อ่ะสามหมื่นสามพันครับส่งฟรีร้อยโล ต่อรองได้เป็นราคาเปิดเป็นควายของน้องพาครับผม เอาครับชุดนี้เป็นควายของตาบุญศักดิ์หลง ตาบุญศักดิ์หลงเอามาทั้งหมดสี่ตัววันนี้ ตัวแรก ตัวเล็กๆนะสีออกดอกเลานี่แหละท่านผู้ชม สีออกดอกเลาสวยๆน่ารักอ่ะ เป็นควายตัวเมียนะตัวนี้เปิดไว้เจ็ดพันกับห้าร้อย ตัวเล็ก นะครับเจ็ดพันกับห้าร้อยครับ สูงเมตรกว่าๆยังไม่ถึงเมตรยี่สิบเอ้านี่นะครับ หน้าท้ายหลัง โดยประมาณนะ เอาไปเลี้ยงเอาท่านผู้ชมต่อได้อยู่หรอกตัวนี้นะ นะ ต่อได้ เปิดไว้เจ็ดพันห้าครับ เอาอีกสองตัว เป็นควายตัวผู้เหมือนกัน ควายตัวผู้เหมือนกัน นี่ครับ อายุปีกว่าๆทั้งสองตัวเลยอันนี้ก็ เจ็ดพันห้าร้อย เหมือนกัน ความสูงก็เมตรกว่าๆ เกือบเมตรยี่สิบแต่ยังไม่ถึงนะครับตัวนี้นะ อ่า ตัวผู้ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง มันผอมหน่อยท่านผู้ชมเอาไปเลี้ยงเอา กินหญ้ามันถึงจะได้กำไร ตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย เหมือนกันทั้งสามตัวเลย ท่านผู้ชมก็เลือกเอาตัวใหญ่นะตัวผอมแต่ตัวเล็กอ้วนนะ แต่ว่าแต่ว่าไม่ผอมแต่ว่ามันเล็กนะครับก็เลือกเอาครับ เอาอีกตัวหนึ่ง นะครับทั้งสามตัวนี่ เจ็ดพันห้าร้อย หมดนะท่านผู้ชมตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย ส่วนตัวนี้ อ่ะ ตัวละตัวละไม่ใช่ไม่ใช่สามตัว เจ็ดพันห้าร้อย อ่ะ ตาเด็ดนี่ก็ต่อไปเรื่อยเลย <laughs> เอา ตัวนี้เป็นควายตัวเมียถ้ามีลูกก็จะเป็นลูกตัวที่สามในท้องนะตอนนี้ก็ตีเป็นท้องว่าง นะ เปิดไว้ในราคาสองหมื่น กับสามพัน ห้าร้อย สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะห้าร้อยไว้เผื่อต่อนั่นแหละตาบุญน่ะ จะขายอยู่สองหมื่นสามนี่แหละท่านผู้ชม <laughs> เอา นี่นะครับนะหน้าตา วงเขาอ่ามีขี้ตาหน่อยไม่เป็นไร อ่าแมงวันตอมตาก็จะประมาณนี้ ครับ เอาไปล้างดีๆแป๊บหนึ่งแล้วก็ ถ้าใครเลี้ยงดีๆมีมุ้งกางให้ก็ก็จะหายแป๊บเดียว หรือไม่ก็ออกซี่นะครับ ฉีดเข้าตานิดนึง ก็หายสองวันหายครับเอาโอเคครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย ควายตัวเมียสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกลบนะครับถ้ามีลูกก็เป็นลูกตัวที่สามในท้องเปิดไม่แพง สองหมื่นสามพันห้าร้อย ครับผมเป็นควายของตาบุญศักดิ์หลง เอาครับชุดนี้เป็นสายเผือกเป็นควายของคุณตานิพนธ์ คุณตานิพนธ์ขายไม่แพงนะครับเนี่ยแม่ลูกเนี่ยเอา แม่ลูกลูกตัวผู้แม่เผือกลูกดำ นะครับ นี่ครับความสูงแม่ก็ประมาณร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าบวกลบนะ ไม่ได้สูงเยอะไม่ถึงร้อยสามสิบนะครับ นี่ อ่าพร้อมกับลูกชายตัวเล็กๆนะ ยังไม่ถึงเดือนนะครับ คลอดมายังไม่ถึงเดือนนะครับจะเข้าเดือนแล้วแหละแต่ยังไม่ถึง อ่ะ ประมาณยี่สิบวันนี่แหละ เอาฟาราคาเปิด หนึ่งหมื่นเก้าพัน ควายเผือกนะท่านผู้ชมแต่ว่าลูกไม่เผือกเปิดไว้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ เป็นควายของคุณตานิพนธ์ นี่ สวยอยู่สวยอยู่ นะเอาไปเลี้ยงดีๆบำรุงดีๆให้นมดีๆก็จะอ้วนอยู่เนี่ยมีกำไรแล้ว พร้อมกับอีกตัวหนึ่งไม่รู้ท้องหรือเปล่าตัวนี้ แม่น่าจะไม่ได้ท้องนะยังไม่ได้ตรวจก็ตีเป็นท้องว่าง เป็นควายเขาเขาเรียกว่าเขาออกจะเป็นสไตล์เขาตู้นะ ตู้ตู้หน่อย อ่ะตัวนี้สองหมื่นเก้านะครับตัวนี้สูงครับตัวนี้สูง ตัวนี้สูง อ่ะคุณตาบอกว่าประมาณร้อยสี่สิบบวกลบนะครับ เปิดไว้สองหมื่นกับเก้าพันครับ ถ้ามีลูกก็จะเป็นลูกตัวที่สอง ในท้องครับโดยประมาณจากเขานะ น้องเดี่ยวก็ให้ข้อมูลโดยจากดูจากประมาณนี้นะครับ บางทีนายฮ้อยก็ให้มา บางทีนายฮ้อยไม่ทราบลองเดี่ยวก็จะประมาณให้ครับ สองหมื่นเก้าครับตัวนี้ควายของคุณตานิพนธ์ครับผม เอาครับ ชุดนี้ ตัวนี้เหลืออยู่ตัวเดียวเป็นควายตัวเมีย ควายของตานง นะครับ ตานงขายไปหมดแล้วเหลือตัวเดียวนี่แหละเพราะตานงขายควายถูก อันนี้ก็เปิดไว้ในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ หมื่นสอง ตัวนี้นะ อายุก็ประมาณเดี๋ยวดูเขาให้ อ๋ออายุปีแล้วแหละนะอายุหนึ่งปีแล้ว นะครับ เปิดไม่แพงหมื่นสอง ต่อได้ นะครับ ตะนงขายหมดแหละ ได้กำไรนิดหน่อยก็เอา ความสูงก็ประมาณร้อยสิบ ร้อยยี่สิบบวกลบได้ละร้อยยี่สิบเป็นควายตัวเมียครับเปิดไว้หนึ่งหมื่นสองพันครับผมเป็นควายของตานง อ๋อโอเคครับเดี๋ยวไปดูอีกสามตัวข้างหลังนะครับ เอาครับท่านผู้ชม มาถึงช่วงท้ายของรายการ ตลาดนัดแห่งนี้ตลาดนัดโคกระบือวังบานนะครับบ้านวังบานตำบลวังบาน อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ควายชุดสุดท้ายเป็นควายของตาแอ นะข้อมูลมีแล้วตาแอนะครับ อายุปีกว่าๆนะครับอายุปีกว่าๆเอาตัวนี้นะ สูงก็ประมาณร้อยยี่สิบสองบวกลบนะครับ สูงร้อยยี่สิบสองบวกลบ อ่ะปีกว่านะท่านผู้ชมสีก็ใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นควายตัวเมีย อ่าควายตัวผู้ขออภัย อันนี้เป็นควายตัวผู้นะครับดูท้ายแล้วนะครับเห็นหำแล้ว <laughs> เอาอันนี้เป็นควายตัวผู้ สูงประมาณร้อยยี่สิบสองบวกลบเปิดไว้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับเอาหน้าซื้อน่าเลี้ยงให้อ้วนแล้ว ประมาณหมื่นสามนะตัวนี้นะถ้าเลี้ยงอ้วนประมาณหมื่นสามหมื่นสี่ครับ แต่วันนี้ขายหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยต่อได้อีกนะ ควายตาแอ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ ราคาเดียวกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยควายตัวผู้ ตัวนี้สีดีอ้วนกว่านิดนึงแต่ว่าเตี้ยกว่า นะจะเอาตัวไหนก็ได้ราคาเดียวกันครับ ราคาเดียวกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เป็นควายของตาแอนะครับ ความสูงตัวนี้ อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบวกลบ นะครับแต่ว่าเปิดราคาเดียวกันครับ เล็กกับใหญ่ท่านผู้ชมก็ดูเอาใหญ่นิดนึงใหญ่ก็ฝั่งขวา เล็กกว่าก็ฝั่งซ้ายแต่ราคาเดียวกันครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อยครับผม เอาครับชุดนี้เป็นควายของตาเด็ด นะ เป็นควายตัวเมีย อายุสองปีกว่ายังไม่ถึงสามปีแต่เขาท้องแล้ว ครับท้องกับหลานเบิ้มพันล้านนะครับเพราะว่าพ่อพันธุ์เขาเป็นลูกเบิ้มพันล้าน ลองเดี่ยวไปเห็นมาแล้วนะพ่อพันธุ์เขา อ่ะตัว สูงใหญ่ยาวใช้ได้อยู่อ่ะตัวนี้นะรับประกันท้องว่างั้นนะครับประกันท้องเลย ซื้อไปก็เอาไปตรวจเปิดไว้ในราคาหนึ่งหมื่นกับแปดพัน เป็นราคาเปิดต่อรองได้ครับเป็นควายของตาเด็ด สูงก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หกบวกลบ นะตีไว้ประมาณนี้ นะอาจจะสูงกว่านี้แหละท่านผู้ชม นิดหน่อยแต่ว่าเอาไม่ให้ขาดนะ ประมาณไว้ไม่ให้ขาด หนึ่งร้อยยี่สิบหกบวกลบสองปีกว่าท้องแล้วท้องกับ ลูกของเบิ้มพันล้านก็คือเป็นหลานเบิ้มพันล้านในท้องนะ เปิดไว้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับผมเอาครับท่านผู้ชม เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการ ตลาดนัดโคกระบือบ้านวังบานตำบลวังบานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดนะครับ เปิดทุกวัน อ้าวขออภัยรถสวนมาพอดี ผ่ากลางตลาดเลย <laughs> เอาเปิดทุกวันเสาร์นะครับมีทุกวันเสาร์นะ โดยท่านสสยุพราชนะเจ้าของตลาดเบอร์โทรก็มีอยู่ใต้คลิปนะครับ ใครที่จะเอาวัวเอาควายมาขายก็สามารถมาได้เลยนะครับ มีทุกวันเสาร์ครับไม่หยุดไม่ได้ปิดนะครับถ้าวันไหนมีวันหยุดรองเดี่ยวจะแจ้งนะครับเพราะว่ารองเดี่ยวมาถ่ายให้ ตลาดนัดแห่งนี้เป็นประจำนะครับ แล้วพบกันนะครับทุกวันเสาร์นะครับโอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาขุนเรคคอร์ด Facebook ตาขุนฟาร์มควายงามเมืองเลยแล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ